คุณผู้ชมจำกรณีที่สาวขาพิการอ่อนแรงแล้วถูกขโมยหัวลากวีลแชร์ได้และเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นวันปีใหม่นะคะเธอก็ตัดพ้อเลยชีวิตลำบากอยู่แล้วเหมือนโดนตัดแขนตัดขาเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ล่าสุดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชลบุรีล่าสุดอย่างล่าสุดจริงๆก็คือตำรวจสามารถจับกุมได้แล้วต้องบอกเร็วมากนะเหตุการณ์1 มกราคมเนี่ยแล้วสามารถจับกุมผู้ก่อเหตุได้แต่เอาจริงๆว่าวงจรปิดในวันเกิดเหตุมันก็ชัดเหลือเกินนะคะคนร้ายเอาหัวลากวีลแชร์ไฟฟ้าของผู้เสียหายอายุ 20 ปีคุณอลิสาไปเธอน่าสงสารนะคะเพราะว่าขาอ่อนแรงทั้งสองข้าง
อืม
จุดเกิดเหตุก็คือหาดพัทยาที่บางละมุงชลบุรีค่ะวงจรปิดเนี่ยบันทึกตอนที่คนร้ายถือหัวลากวีลแชร์แล้วข้ามถนนไป อย่างใจเย็นแล้วไปยื่นให้เมียซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งนี่คือภาพเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าตำรวจทำงานเร็วนะเพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาจับผู้ก่อเหตุได้แล้วหมายความว่า3
นี่ ค่ะ
วันหลังจากนั้นจับได้เลยนะคะจับนายสมหวังอายุ 48 ปีคนก่อเหตุได้มีอาชีพเก็บของเก่าพร้อมของกลางก็เป็นหัวลากวีลแชร์ไฟฟ้าเนี่ยแหละค่ะ วางอยู่ในห้องพักเลยหลักฐานมันชัดเจนตำรวจสภ.เมืองพัทยาเปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะสั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาเบาะแสทันทีแล้วก็ไปทราบว่าผู้ก่อเหตุนั้นเป็นชายที่ขับกระบะแล้วก็ลงจากรถไปเอาหัวลากไฟฟ้าของผู้เสียหายจากนั้นก็ขับรถออกไปตำรวจเนี่ยเขาใช้วิธีก็คือไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆ
อืม
แล้วก็รู้ตัวผู้ก่อเหตุเป็นที่มาของการควบคุมตัวพร้อมของกลางทีนี้นายสมหวังบอกแบบนี้หยิบเอาหัวลากวีลแชร์ไปจริงแต่ไม่ได้มีเจตนาจะขโมยเนื่องจากว่าตัวเขาเนี่ยประกอบอาชีพเก็บของเก่าค่ะ
ค่ะ
วันดังกล่าวเนี่ยเขาอ้างว่าเขาก็ขับรถออกไปทำงานตามปกติแล้วก็มาเก็บของเก่าบริเวณจุดเกิดเหตุเห็นอุปกรณ์ดังกล่าววางอยู่ในกองขยะเขาก็คิดว่ามีคนนำมาทิ้งไว้ก็เลยเก็บไปใส่รถกะว่าจะนำไปให้หลานของเขาเนี่ยเอาไปเล่นเพราะฉะนั้นเนี่ยขอโทษผู้เสียหายจริงๆค่ะ
ผมก็นึกว่าเขาทิ้งรถเสีย แล้วอะไรแล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่า
เข้าใจ เข้าใจว่า
เขาทิ้งมาแล้วไงว่าฝรั่งอะไรมาทิ้งอะไรเงี้ย
เขาทิ้งไปแล้ว แล้วรถเนี่ยจะเอาไปไหนครับ
ผมก็ไปให้หลานเล่นไง
อ๋อลุงเมีย
เพราะว่าผมว่า นึกว่ามันเสียแล้วมันอยู่ห่างจากกองขยะผมก็ ไม่ได้บาวหรอก
ลุงมีอาชีพอะไรครับ
ก็หาของเก่าเนี่ยครับ
เก็บของเก่าเก็บมานานยังครับ
ก็นานแล้วครับ
เบื้องต้นก็เนี่ยควบคุมนี่คือ
อืม หัวลาก
หัวลากที่เขาโดนขโมยไปถ้าเกิดว่าขาดส่วนควบตรงนี้ไปปุ๊บก็เหมือนที่เธอบอกอะค่ะเหมือนโดนตัดแขนตัดขาก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้มันคือส่วนสำคัญในการที่เธอจะใช้ชีวิตเลยนะคะทีนี้เบื้องต้นตำรวจก็คุมตัวนายสมหวังพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ